พันไหนเอาพันไหน อู้สวยจังเลย
ไหนนี่นี่นี่ครับ
ป๊าด
มีตัวไหนเอาตัวไหนเอาตัวไหนดู
พันธุ์อะไรนะอาปาเช่
บรามัน เหรอ
ไม่เอาพันเนี้ย
โอ
หนึ่งหนึ่งห้า
้
มันใหญ่ไป
มันเป็นตาย้าน
เป็นได้ยากแล้วจะวิ่งหนีมัน
โอ้เนื้อดี
หรือเขาเรียก
ไม่ทัน
จังเลยนี่
ไอ้ที่พี่นวัดถือเขาเรียกพันธุ์ช้างแดงเหรอ
พันช้างแดง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนนะ
ใช่ตรงตรงรูปในรถเขาอาปา
ดูก่อน
พันช้างแดงพี่นั่นไง
เช่คนละพันธุ์กัน
เออ
ช้างแดง
เออ
โอ
อ่ะเขามีให้เลือก
้
โอ้
เขามีให้เลือก
มีหลายพันธุ์
ชื่อมันหรือเปล่าช้างแดงเนี่ย ชื่อพ่อพันธุ์
อ๋
อ๋อ
ไม่ใช่พันธุ์ช้างแดง
อ่าแล้วมันเป็นพันธุ์อะไร
อ เป็นพ่อพันธุ์คือตัวนี้บ่
พันธุ์บรามัน
โอ
อ๋อเป็นพ่อพันธุ์นำเข้า
โอ
้ชื่อมั้น อ่ะพี่ซูเปอร์ซูเปอร์แมนก็มีนะ
แล้วแล้วเขานิยมพันธุ์ไหนพี่
โห
โอ้อันนี้น่ารักอัน
อ๋อ
อะไรนะ
นี้สวยสวยสวย
เขานิยมช้างแดง
เอาอะไรนี่
โพโพเลตบอก โพเลต อืม
เขานิยมช้างแดงพี่เขาบอก
เหรอ
ช้างแดง
อืม
โอ้มันเตี้ย
พี่
โอ้มันเตี้ย
อันนี้อันนี้อันเดียวกันเหรอ
ซูเปอร์แมนก็มีพี่ดู
โอ้เลย
หืม
อันนี้อะไร
ยังยังยัง
ซูเปอร์แมนโห
ปาปาโก้บอก
นี่ซูเปอร์แมนเหรอ
อย่าเอาเรื่องซูเปอร์แมนเดี๋ยวมันเหาะหนีเรา
นี
เออเอ่อว้ายซูเปอร์แมนทำไมหน้ามันเล็กอ่ะตรงนี้มันปูดใหญ่ดู
น่ารักเว้ยน่ารักเว้ยคอสั้นเดียว
เออ
อันนี้คบไม่ได้นะก็คอสั้นมันไม่ได้
เออ เออเออเออคนคอสั้นก็ไม่ได้เนาะ
อันนี้ไหม
เออ
ที่เขานิยมตอนนี้คือช้างแดงพี่อันนี้แหละ
ไม่แพงเนาะ
นี่ช้างแดง
อืมเขากำลังนิยม
นำเข้าเลย
เออเอา
แพงอันนี้เท่าไหร่ครับ
อืม
นี่สองพัน
ครับผม
อืม
โอเคไหมสองพัน
สองพัน
อืม
ไม่รู้อันนี้อันนี้ถ่ายอย่างเดียวคอย
<laughs>
อันนี้แล้วอันอื่นนะครับ
คอยคอยอย่างเดียว
อันอื่นพันห้า
อ๋
โอ้
มันจะออกลูกได้ไหมเนี่ยมันใหญ่เนี่ย
อ
ออกได้ตอนนี้แรกควัด
ฮะ
แรกควัดตัวเล็ก
อืม
อ๋อ
อ๋อมันมาตัวข้างนอก
แรกคลอดจะรตัวตัวเล็กอ่าต้องคลอดใหม่ๆมันจะตัวเล็ก
อันนี้นะ เออใครได้ไปเนี่ยโอ้โห
อื
สุดยอดเลย
ม
จ้ะ
วิ่งตามไม่ทัน
อืม
<laughs> ถ้าหายอย่างวันนั้นนะไม่ต้องไปหา
พัน พันธุกรรมอันดับห้าของโลก
โอ้
โอ้
นี่ เนาะ
อืม
อืม
น่าสนใจ
โอเค
อ่ะพี่เขาเขารอแล้วหนูเขาทำหน้าห้อยหนู
โอเคครับอันนี้เอาเอาพันนี้เนาะ
เอาเอาพันไหนตกลงเอาพันไหน
ครับผมครับครับ
อ่าสรุปแล้วเอา
สองพันโอเค
พันนี้
โอ้โห
ตาม
อืม
อ่าไปใครได้ไปก็ดี
ป้าว่ายังไง
ถามไหม
โทรหาป้าถามป้าก่อนคนมาเลี้ยงให้
โอ้โห มาแล้ว
นี่ให้คนมาเลี้ยง มาเลือก ฮะเลือกพัน
เอาอันไหน
เลือก
เรื่องพันนี่
ผู้
พัน
นี่เอา
ตัดสินใจ
มันมีสี่ห้าพัน
ที่แท้จริง
หลายแบบ
ได้เลย
อันนี้ข้อสั้น
มีสี่ห้าพัน
สี่พัน
อ๋อมีสี่พัน
ตัดสินใจให้ป้าตัดสินใจนะ
อ๋อพันนี้มันน่ารักเนี่ย
เพราะว่ามันมีแต่ตัวตาฮักตาฮัก
เนี่ยพันนี้หน้าตามันน่ารัก
น่ารัก
พันนี้ไม่ได้พันนี้มัน
ดู
มันดุไปมันหน้ามันหน้ามันอู้ๆไป
โอ้นี่น่านี่น่ากลัวไหมเนี่ยอันนี้
เนี่ยนี่พันนี้น่ารักจังเลยเนี่ยหน้าตามันน่ารักเนี่ย
ถูกด้วยมั้งนั่น
ฮะ
ถูกน้ำเชื้อถูกไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่
เหรอ ไม่ค่อยมีราคาสร้างว่า
เออ อันนี้
ป้าหมักบ่มี
แต่บาท
แพงนี่น้ำ
เขาบอ
แพง
เขา
เชื้อแพง
กว่าไม่มีลูกไม่มีเขาตั้งแต่หนดรักเดียว
สุดช้างแดง
มันไม่มีเขา
ไม่มีเขา
เออ
เออ
เขารักเดียว
รักเดียวใจเดียว
อันนี้มันถูกต้องเลยไม่มีเขาไม่มีใครต้องสวมเขาให้มันแล้วเนี่ย
อันนี้ก็ไม่มีมั้ง
อันนี้ก็ไม่มีเหรอ
เออ
ช้างแดงแพงที่สุด
ช้างแดงแพงที่สุด
ไม่มีเขา
สองพันเอง
ช้างแดงแพงที่สุด
เออเกิดมาตัวเล็กแล้วมันจะพองลม
อืม
เหรอ
แต่ตอนคลอดมันตัวนิดนึงเขาบอก
มันใช่เหรอ
เอ้าเขาบอกตัวเล็กมันจะออกมันจะออกได้ไหมแม่มันเขาบอกออก
พันธุ์อันนี้เหรอ
แต่มันจะโตไว
ได้มันไม่โต
มันพันธุ์แคะเหรอ
ไม่ใช่
เราเราดูนี่เหรอ
ใช่เอาไหม
อ่ะเอาเอาเอาลองดูลองดู
อืมน่าสนใจ
เอาลองดูนี้นะครับ
นานตัดสินใจแล้ว
ถ้าอันนี้อันนี้คือไม่เอาเพราะว่าไม่ชอบหน้าตามัน
เป็นอันเหมือนกันนะคะ
หน้าตาดีนะนี่
อันนี้หน้าตามันดีอยู่
ตัดสินใจแล้วช้างแดง
นี่ดูไอ้นี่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 ดูนี่โอ้โห
อันนี้อันนี้ไม่โดนสวมเขาอันนี้นะ
อันนี้อันนี้โอเค
วัวมันท้องกี่เดือน
นี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เก้าเดือนเหมือนคนเลยเนาะ
หน้าตามันพอได้กันอยู่
อันนี้หน้าตามันโศกเศร้าเหลือเกิน
ได้หน้าตามันน่ารักไงแหลมๆหน่อย
ก็ไม่มีเขาไง
ตอนนี้บนเรือบอกสักทีเถอะรอนานแล้ว
เออนั่นดูดูดูทำหน้าเลยดู
ฮะอ๋อเขาเตรียมเหรอ
ดูทำหน้าก่อน นั่นไง
เดี๋ยวใส่ไว้แล้วนั่น
โอ้อย่างนั้น อ๋อ เราส่องไม่ได้ใช่ไหมมันจะติดเหลืองใช่ไหม
ถ่ายข้างหน้าได้แต่ไปถ่ายข้างหลังไม่ได้ตอนเขาทำ
อย่าไปจอได้อยู่เห็นเขาช่อง YouTube หลายคนลง
แต่คนอื่นเขาก็ดูกันนะเขาก็ถ่ายกันนะ
ได้อยู่ได้อยู่
ธรรมดานะ
นั่นไงเจาะแบบนั้นไง
อันนี้เก๋ามากนะเนี่ยเจาะจมูกด้วย
เหมือนอินเดียเลยนะ
อย่างเก๋าเลยอ่ะ
อืม
คนอินเดียเขาก็เจาะจมูก
พันธุกรรมอันดับห้าของโลกเห็นไหมพวกนี้ไม่ติดเลยเห็นไหมนั่นนะ
เอาไม่
อืม
อันนี้อันดับห้าของโลก
ติดเหรอ โอ้
เห็นไหม
มันก็ต้องอยู่ที่แม่ผสมพันธุ์หรือเปล่ามันได้ผสมผสมได้เหรอ
อืม
มันเจาะกันพันธุ์อย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ได้เขาบอกได้ เชื่อปศุสัตว์เขาดิ
อ๋อเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องถามสวก่อนตัวเล็กขนาดนี้ยังพากันลำบากแล้วแล้วตัวใหญ่อย่างเงี้ยจะขนาดไหนเนี่ย
วิ่งหนีแล้ว
ฮะวิ่งหนีเลย โอ้
มันวิ่งแล้ววิ่งตาม
พวกเจ้า ฮะ
มันคงไม่วิ่งเนาะมันมันหนัก
ไม่วิ่งเลย
มันไม่วิ่งหามันหนักตัวไป
มันไม่หนัก มันตัวใหญ่มันเป็นพันธุ์ที่
ไปใช่ไหม ตามหาไปง่ายใช่ไหม
มันเป็น
เออ
เพราะมันเดิน
พันธุ์เนื้อ
แล้วมันกินหญ้าหรือเปล่าเนี่ย
ช้าใช่ไหม
อ่ากินหญ้าครับ
ฮะมันกินหญ้าอยู่
กินหญ้าไม่กินหญ้าซื้ออาหารแล้วให้มันกิน
โอ้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ เท่าไอ้ปุ๊เลย
ลูกออกมาน่ารักเลยเนาะ วัวแดงด้วย
ตัววัวเท่าไอ้ปุ๊เลยอ่ะ
หัว ผู้เดือดร้อน
เท่าไอ้ปุ๊เลย
เออ
อ๋อไอ้ผู้เลี้ยงมาถึงผู้จะบอก
อืม
ให้ค่อยเลี้ยงไม่ได้นะ
เออ
มันไม่มีน้ำนม
อืม
เดี๋ยวมันก็มี
จับเชือกให้หน่อย
จับเชือกจับเชือก
เอาเอาเสือเสือ
เชือก
เอา
คนที่แข็งแรงหน่อยได้ไหมน่ะ
โอ้ยนี่ก็
ได้เหรอ
โอ้เอาพี่นวัด
นี่ในห้อยในห้อย
เอาเร็วเข้า
ในห้อยในห้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่ได้พันวัวนะพันควายมาแล้ว
ตรงนี้ใช่ไหม
ในห้อยนะครับ ในห้อย
นี่เราการผสมพันธุ์นะ
อันนี้ตอนนี้เขาก็จับแม่แม่บุญเหลือไปไว้ใน
ครั้งแรก
อืม จะผสมพันธุ์แล้ว
แล้วไม่เอาหัวข้อแล้วเนี่ย
เครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์นะครับ
อืมหลังจากที่เลือก
ครั้งแรกในการที่แบบเห็นเขาผสมพันธุ์วัว
พันธุ์เรียบร้อย
ต้องเอาอื้อมันออกก่อน
ถูก
อืม
ต้องเอาอื้อมันออกก่อนตอนแรก
อืม
โอ้เนาะ
ต้องล้วงเอาอึมันออกก่อน
อืม
ได้ข้างๆก็ได้
อืม
นี่ก็ไม่เห็น
อันนี้ไม่เห็นเลยพี่
ไม่เห็นหรอกเพราะว่า
ไม่อยากให้เห็นใกล้มาก
มัน
แต่เอายูเปอร์แล้วเนี่ย
มันไม่เห็นหรอกให้จะให้มันเห็นถ่ายข้างๆให้มันเห็นบ้าง
อ๋อ
ต้องไปถ่ายไปเลย
ไปปุ๊ ปุ๊ไปถ่ายให้พี่นวัด
เห็นแต่เจ้าอ่ะ
ไม่เอานี่ถ่ายนี่แหละ
อืม
เขาไม่เห็นวัวเลย
ก็ให้เห็นคนดึงด้วยนี่ โอ้โห ตีนยัน
โอ้ ยันเลยฮะ
ถ้าผู้ช่วยไม่ธรรมดา
โอ้โห
หนัก
อ้าว
เอาอย่าไปกับ
อ้าว
บุญรอด
ควาย
ไปหาเพื่อนแล้ว
จะไปจะไปกับเขาแล้วนั่น
ไปหาเพื่อนแล้ว
บุญรอดไปนู่นแล้ว
ก็บอกว่าเอ๊ะ พันธุ์เดียวกันไหมเราก็ว่า
ดูบุญรอดไปนู่นนะ
ยาชิ บุญรอดบอกพันธุ์เดียวกันไหมเราน่ะน่ะ นั่นก็เห็นสีนั้นเหมือนกันนั่น
ตาเดียวเสร็จแล้ว
อะไรเสร็จเรียบร้อย โอ้โหเขาผสมพันธุ์เร็ว
เป็นยังไงบุญเหลือ
เฮ้ย
ฮะ
เรียบร้อยเลย
นะฮะตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะฮะไม่ได้ถ่ายให้เห็น
เดียวเอง
ใกล้ใกล้นะฮะกลัวว่าจะติดเหลืองเนาะนะครับ
นั่นจะไปหาลูกแล้วจะไปหาลูกแล้ว ไปหาลูกแล้ว
ก็ใช้เวลาไม่นานนะฮะเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะครับ พันช้างแดง
แกะแกะเชือกให้ผมหน่อยครับ
อืม อ่ะ
<laughs>
หลังจากผสมพันธุ์แล้ว ก็ไปมัดกินหญ้าต่อ
กินหญ้า
เอาไป ไปตรงไหนคะพี่เลี้ยง
ตรงไหนล่ะมัดตรงไหนอ่ะ
พี่เลี้ยงไปตรงไหน
มัดล่ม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  ไปกินน้ำหน่อยไหม
เรากินน้ำกันไหมกินน้ำกันไหม
อ่ะเอาไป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 
ไปกินน้ำหน่อย
เอาไปกินน้ำ
พี่แล้วอีกนานเท่าไหร่มันถึงจะรู้ผลว่าตั้งท้องไม่ท้อง
ยี่สิบวันครับ
ฮะ
ยี่สิบวันไม่ปีนตัวอื่นก็โอเคละ
อ๋อแค่ยี่สิบวันหรือสามอาทิตย์เนาะ
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวจะเขียนใบให้
อ๋อจะมีใบด้วย
มีมี
อ๋อครับผม ก็สำเร็จเรียบร้อยไปด้วยดีนะฮะ อีกยี่สิบวันมาลุ้นกันนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมมนต์โอม ชาแนลครับผมนะฮะสวัสดีครับ